Blackdog มาแล้วครับ ก็ถ้าเกิดใครที่รู้จักยี่ห้อนี้นะครับ จะรู้ว่าเขาทำอุปกรณ์เกี่ยวกับการออกไปข้างนอก การไปปิกนิก การไปตั้งแคมป์ การไปเข้าป่าเดินป่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เสื่อ ที่นอนหมอนมุ้งเก้าอี้โต๊ะ โคมไฟอะไรต่างๆ พวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมจัดมานะครับเป็นโคมไฟ อเนกประสงค์สำหรับใช้ข้างนอกนะครับ ผมชอบตรงที่มันชาร์จแบตก็ได้ชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับทำให้มันไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดเวลาเราไปอยู่ข้างนอกที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ดีตรงนี้เลยนะครับ มาดูความพิเศษของเขากันครับที่ทำให้ผมตัดสินใจจัดมันมานะครับ มาดูกันเลย โอ้ เหมือนนะครับตามมาตรฐานยี่ห้อนี้จะค่อนข้างทำได้มาตรฐานนะ มีแบบคู่มือแบบบัตรอะไรเงี้ยมันดูพรีเมียมนะ ดูดีกว่าของแบบธรรมดาทั่วไปนะมีคู่มืออะไรชัดเจนบอกรายละเอียดการใช้งานสามารถไปดูได้นะครับสองภาษาจีนกับอังกฤษนะไม่เป็นไรเดี๋ยววิดีโอนี้ก็เป็นเสมือนคู่มือเพื่อนๆแล้วกันนะครับสายชาร์จมาพร้อมมาดูกันนี่ นี่ครับนี่คือตัวไฟฉาย Blackdog ของเรานะครับไม่ใช่ไฟฉายดิโคมไฟแล้วกันเรียกว่าโคมไฟแล้วกันนะครับ มันจะเป็นเล็กๆอย่างนี้ไหนปุ่มเปิดไหนปุ่มปิดใช่ไหมไม่เห็นเลยเห็นแต่ตัวไฟแล้วก็โซลาร์เซลล์ครับปุ่มเปิดของมันอยู่ตรงนี้ครับผมดูวิดีโอมาดูนะ1 2 3นี่ไหมครับปุ่มเปิดซ่อนอยู่แล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้สามารถใช้ระบบชาร์จแบตก็ได้หรือว่าชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้กรณีเราออกจากบ้านชาร์จแบตไปให้เต็มผมแนะนำนะครับแล้วเวลาใช้ข้างนอกถ้าเรายังไม่ได้ใช้ช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเอามาตั้งตากแดดไว้เพื่อให้มันพลังงานเข้ามานี่จะได้ยืดอายุการใช้งานไม่ได้ยืดอายุการใช้งานใช้งานได้นานมากขึ้น สมมุติว่าเราไปเดินป่า5 วัน 10 วันอย่างเงี้ยแบตมันไม่มีทางพอขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็ต้องชาร์จไว้ในระหว่างวันไปด้วยนะครับคนมันเป็นตัวหิ้วอย่างนี้ทำให้แบบ แขวนตรงไหนก็ได้ สมมติว่าเราอยู่ในป่านี่ผมจำลองว่าอยู่ในป่าเลยแล้วกันนะครับเราอยู่ในป่าปุ๊บเราพักตรงนี้มีกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยสมมตินี่คือกิ่งไม้มันห้อยอยู่แล้วก็สามารถแขวนเพื่อรับแสงแดดปื้ดให้มันชาร์จแบตได้เลยอย่างนี้นั่นเองนะครับไฟเขามีอะไรบ้างมาลองเปิดดูกันอ๋อใช่ลืมไปดูนี่ นอกจากจะเป็นไฟที่เหมือนหลอดไฟที่บ้านเราเอาไฟ LED อย่างเงี้ยก็จะมีไฟที่แบบส่องไปด้านหน้าพุ่งตรงเหมือนไฟฉายด้วยนะครับอ่ะลองดูทีละโหมดนะครับปุ่มเดียวเลยกด1ครั้งเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆมีทั้งหมด7แบบไฟด้วยกันนะครับลองกดดูกันอันที่1นี่ก็จะเป็นไฟเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับตรงๆอันนี้คือไฟแรงนะครับเอาขึ้นสูงๆสว่างอยู่นะมองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับกดอีก1ครั้ง อุ้ยอันนี้กดแรงเกินเอาไปกดหนึ่งครั้งเป็นไฟเบาลงมานะครับนี่เราลงจากเมื่อกี้ เหมือนกันก็ประหยัดพลังงานมากกว่านะครับกดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นไฟกระพริบ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ในกรณีอะไรกระพริบส่งสัญญาณอะไรงี้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับกดต่อไปจะเป็นไฟสีเหลืองแทน สบายตามากขึ้นเอาไว้กลางคืนเวลานอนอะไรอย่างนี้นะครับถ้าแรงไปกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเบาลง พูดง่ายๆนะครับขาวแรงขาวเบาขาวกระพริบเหลืองแดงเหลืองเบาและสุดท้ายก็ต้องเป็นเหลืองกระพริบแน่นอนเห็นไหม อีกหนึ่งครั้งครับ ครั้งที่ 7 จะเป็นไฟด้านหน้าตรงนี้ เหมือนแบบไฟฉายนั่นเองนะครับ เราจะแบบส่องพุ่งตรงไป สมมติว่ามืดมากเลย เราต้องการจะดูแค่ตรงนี้จุดเดียว เราสามารถส่องให้ตรงตรงนี้เพื่อมองเห็นมันได้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็แบบหูหิ้วทำให้ถือเหมือนไฟฉายได้ด้วย แจ๋วดีนะครับหมดได้นี่ครับ มีทั้งหมด 7 โหมดผมบอกไปนะครับ ไอเดียดีมากนะครับ มีพลังแบตเตอรี่บอกมันกลัวหมดนี่ ตึ๊บ ตรงนี้ยัง 100% เต็มอยู่อ๋อไม่ใช่ เหลือ 75 แล้ว <laughs> 75% นะครับ เราก็ควรชาร์จไว้ให้เต็มก่อนออกจากบ้าน มีปริมาณบอกอยู่ไม่ต้องกลัวหมด หรือว่าเราดูไปเลยเฮ้ย เหลือ 25% แล้วรีบไปชาร์จก่อน ถ้าเจอไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ดีมากเลย แจ๋ว ใช้ด้วย Type C ตรงนี้ครับ ทุกวันนี้ทุกอย่างเป็น Type C หมดแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ร่วมมาได้หมด ชาร์จมือถือ ชาร์จของอย่างอื่นอะไรเงี้ยที่มันเป็นหัว Type C จิ้มชาร์จได้เลยนะครับ นี่ปึ๊บ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนิดนึงก็ได้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่นี่ครับ 2,400 มิลลิแอมป์ครับ โอ้เป็น 3.7 โวลต์ด้วยนะครับ สามารถชาร์จได้เร็วอย่างนี้สบายเลยนะครับ น้ำหนักประมาณ 191 กรัมเท่านั้น นี่คือรวมทั้งตัวแบตเตอรี่อ๋อมันแบตเตอรี่ก็อยู่ในตัวอยู่แล้วนี่ เนี่ยทั้งตัวเนี่ย 191 กรัมนะครับสุดยอด น้ำหนักไม่หนักมากด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่เป็นภาระเรามาก แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ใช้แสงสว่างจากมันได้แถมได้พลังงานฟรีจากพระอาทิตย์ด้วยนะ บอกแล้วครับว่าเป็นหนึ่งในไฟฉายที่ครบเครื่องมากๆสำหรับในการออกไปข้างนอกใช้ชีวิตข้างนอกเดินป่าอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ขอแค่มีความสว่างจากไฟตัวนี้เราก็อยู่รอดได้ครับนี่นะครับโคมไฟสำหรับใช้กลางแจ้งจาก Blackdog ครับ แจ๋วมากเลยนะ ผมไม่ตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะครับ ทั้งทาง YouTube Shopping ที่จะเด้งขึ้นมาและใต้วิดีโอแล้วกันให้ไว้ทุกแพลตฟอร์มเลยชอปอลสดต่อนะครับ ไปจัดกันได้นี่เจ๋งอ่ะ ฟังก์ชันการดึงขึ้นนี่คืออะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็เท่ดี <laughs> คือแบบเวลาเปิดไฟแล้วก็ปิดลงมาได้อย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ก็ได้แบบเบาๆหน่อย แต่ก็ไม่รู้มีประโยชน์อะไรเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่การใช้งานครับข้อออกแบบมาเป็นแบบนี้นะนี่เย่เท่มาก ไฟฉาย Blackdog